สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊ก ก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำผักกาดดองกันค่ะ ผักกาดที่เราใช้นะคะ เป็นผักกาดเขียวค่ะ ทำเองทานเองก็จะล้างสะอาดหน่อยนะคะ ปุ๊กจะเด็ดทุกกีบทุกใบเลยค่ะ เพื่อที่จะล้างดินออกให้สะอาดให้มากที่สุดนะคะ หลังจากเราเด็ดผักเรียบร้อยนะคะ ปุ๊กก็จะนำไปล้างค่ะ ไปล้างน้ำหลายๆรอบให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็จะนำมาผึ่งค่ะ ผึ่งลมผึ่งแดดนะคะ ถ้าเกิดใครกลัวว่าจะไม่สะเด็ดน้ำดีก็ร้อยผักแบบที่ปุ๊กทำแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้ผักเขาสะเด็ดน้ำให้มากที่สุด ระหว่างที่รอให้ผักเขาสะเด็ดน้ำอยู่นี่นะคะ เราจะไปทำน้ำดองกันค่ะ
ทำจำกัดอ่ะ เขาไม่ได้ทำเผื่อไว้เยอะ
ไม่เขาทำมาจะตัว
น้ำดองของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
เสีย
ต้มน้ำนะคะ
มันก็ไม่เหลืออะไรให้เรากิน
แล้วก็ใส่ข้าวสารลงไปค่ะ
คนก็จะเช่า
อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะสั่งไว้
ทุเรียน
ตามต่อด้วยเกลือเม็ดนะคะ
ต่อไปเสือต้องทุเรียนพิษโลก
ต้มน้ำให้เค็มเข้าไว้นะคะ
ก็ต้องให้ตังค์เอง
เค็มมากเค็มน้อยก็ขอให้เค็มก็แล้วกันนะ
ต้องหาตังค์ส่งมันก่อน
เสร็จแล้วก็ต้มต่อจนข้าวสารของเราสุกนะคะ พอข้าวสารของเราสุกเป็นอันใช้ได้ค่ะ ตอนนี้ผักของเราก็สะเด็ดน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ไม่ได้แห้งมากนะคะ แค่แห้งจากน้ำนะ เพราะว่าการตากผักให้แห้งเลย มันจะทำให้ผักไม่กรอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแช่ในน้ำเกลือ น้ำเกลือที่เราต้มเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ ปุ๊กก็จะพลิกซ้ายพลิกขวา พลิกซ้ายพลิกขวา เพื่อให้ผักของเรานะคะ เริ่มสลดตัวจากน้ำเกลือนะคะ ปุ๊กก็จะนำผักกาดของเรานะคะ มาพักให้สะเด็ดน้ำอีกรอบนึงก่อนที่จะไปใส่ในภาชนะที่เราจะดองค่ะ
เออเออถือให้ด้วย
การที่เราเอาผักกาดเขียวของเรามาแช่ในน้ำเกลือนะคะ หนึ่งรอบเพื่อที่จะดึงน้ำในผักออกมานะคะ พอผักเริ่มสะเด็ดน้ำดีนะคะ ปุ๊กก็จะไปใส่ในภาชนะที่จะดองค่ะ แล้วก็จะโรยน้ำตาลทรายนะคะ เป็นน้ำตาลทรายขาวนะ โรยหน้าลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ผักกาดของเรามีเนื้อสัมผัสที่กรอบนะคะ แล้วก็จะตามต่อด้วยน้ำเกลือที่เราต้มไว้ค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวที่เราต้มลงไปด้วยค่ะ การใส่ข้าวลงไปจะทำให้ผักกาดดองของเรามีรสเปรี้ยวนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปุ๊กจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วันนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถทานได้เลยค่ะ
ตอนนี้ผักกาดของเราก็ครบ สิบห้า วันแล้วนะคะ สีจะประมาณนี้นะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ผักของเรายังกรอบนะคะ ไม่ ไม่ ไม่เละนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เราสามารถเอาไปจิ้มกินกับน้ำพริกก็ได้ หรือว่าจะไปทำกับข้าวก็ได้นะคะ ยังมีความกรอบอยู่นะคะ แล้วก็จะออกเค็มเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าสูตรที่ปุ๊กทำนี่ จะเน้นเปรี้ยวด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อตามตลาดจะเค็มอย่างเดียวนะ ซึ่งมันไม่อร่อยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปจิ้มน้ำพริกแล้วรู้สึกว่ารสมันจัดเกินไป ให้แนะนำนะคะ เอาออกเฉพาะที่จะทานนะคะ แล้วก็ไปแช่กับน้ำซาวข้าว สักพักหนึ่งนะคะ รสชาติของเขาก็จะอ่อนลงค่ะ สามารถกินจิ้มกับน้ำพริกได้ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ